สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอาร์ตก็พาทุกคนนะครับ มาอยู่ในช่อง Art Love Tree นะครับอาร์ตคนรักต้นไม้นะครับวันนี้อาร์ตก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาดูเจ้า Alocasia นะครับบอนกระดาษด่างนะครับ ซึ่ง จะพามาดูนะครับ บอนกระดาษด่างที่อาร์ตได้อบเอาไว้นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไม่เอ่อเราจะไม่แกะออกนะครับเพราะว่าเราอบได้ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์แล้ว นะครับทำไมอาร์ตถึงได้อบเนาะ หลังจากที่อาร์ตนะครับเดี๋ยวจะเท้าความนิดนึงนะครับทุกคน นี่นะครับ หลังจากที่อาร์ตนะครับได้ไปเอ่อ เข้าร่วมในการเสนอราคามานะครับก็ได้ในราคา ค่อนข้างที่จะ แพงพอสมควรนะครับทุกคนสำหรับเจ้าบอนกระดาษด่างขาว ต้นนี้นะครับ พออาร์ตสั่ง มาปุ๊บเนี่ย นะครับเจ้าของที่ ที่อาร์ตไปเสนอราคาได้มาเขาก็ส่งของมาให้นะครับเขาก็ส่งบอนกระดาษด่าง ต้นนี้มาให้นะครับแล้วปรากฏว่าอาร์ตก็ เอาเจ้าบอนกระดาษด่างอันนี้นะครับลงกระถางใหม่ นะครับตอนที่อาร์ตลงกระถางใหม่อาร์ตก็ไม่ได้เอาดินเก่าออกนะครับทุกคน พออาร์ตไม่ได้เอาดินเก่าออกเนี่ยอาร์ตก็จะผสมดินของสูตรของอาร์ตเองนี่นั่นแหละ นะครับแล้วก็ทำให้ดินแบบออกมาเป็นโปร่งๆนะครับเพราะว่าเจ้า Alocasia เนี่ยนะครับในตระกูลบอนเนี่ยเขาก็จะชอบดินค่อนข้างที่จะโปร่งเนาะอย่างเช่นดินผสมใบก้ามปูนะครับแล้วก็ดินผสม หินภูเขาไฟอะไรพวกนี้นะครับปรากฏว่าผ่านไปประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับทุกคนบอนกระดาษด่างที่ ที่อาร์ตปลูกนะครับเขาทิ้งใบนะครับทุกคน ใบแบบใบล่างๆของเขาก็จะออกมีอาการเป็นแบบสีเหลืองๆแล้วก็ ค่อยๆเน่าไปทีละใบทีละใบจนเหลือใบ สุดท้ายนะครับทุกคนจนเหลือใบสุดท้ายอาร์ตก็สังเกตว่าเอ๊ะเขาจะฟื้นตัวหรือเปล่าเนาะ นะครับปรากฏว่าอาร์ตก็รอไม่ได้แล้วนะครับรอไม่ได้ก็เลย รื้อกระถางเลยนะครับทุกคนปรากฏว่า ยังไม่ได้ทันได้รื้อกระถางเลยนะครับแค่จับต้นเขาเขาหลุดออกมาจากดินเลยนะครับทุกคนพอไปดูรากจะปรากฏว่ารากกำลังที่จะแบบว่าเน่าเลยนะครับทุกคน รากก็ออกเป็นแบบ เละๆแล้วก็กำลังเป็นเมือกๆแล้วก็เน่าอาจจะคงจะติดเชื้อนะครับติดเชื้อรา ติดเชื้อแบคทีเรียอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับอาร์ตก็รีบจัดการเลยนะครับเอาต้นของเขาเนี่ยไปล้างทำความสะอาดนะครับพร้อมกับตัดรากที่มันแบบเปื่อยๆเน่าๆออกนะครับก็เหลือแต่เหลือแต่โคนของเขานะครับเหลือแต่โคนกับกับรากที่ดีๆไม่กี่เส้นนะครับทุกคน หลังจากเหลือใบแค่ใบเดียวก็คือใบใบ ใบ เนี่ยใบเนี้ยเนี่ยใบเนี้ยครับแต่ตอนนี้ก็คือใบใบนี้ก็เริ่มเหลืองไปอีกแล้ว นะครับแต่ว่า ใบนี้เขาก็ยังไม่เป็นอะไรเนาะเขาก็งอกใบนี้ออกมานะครับทุกคนเนี่ย งอกใบนี้ออกมาก็ใบสมบูรณ์ดีแล้วก็จะบอกว่าในตอนนี้เขาก็กำลังงอกใบนี้ออกมาแล้วนะครับทุกคนนี่แล้วก็กำลังมีหลอดใหม่ออกมานี่แสดงว่าตอนนี้อาร์ตอบได้ประมาณสามอาทิตย์นะครับ ปรากฏว่า เขางอกแล้วนะครับเขาน่าจะรอดชีวิตแล้วนะครับทุกคน เนี่ยนะครับอาร์ตจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราสังเกตดูพืชของเรานะครับที่ใบทิ้งไปแล้ว นะครับแล้วก็มีอาการแบบเหมือนจะไม่รอดนะครับทุกคนรีบรื้อกระถางเลยนะครับหลังจากรื้อกระถางเราก็ต้องทำความสะอาดล้างรากของเขาให้ให้สะอาดนะครับหลังจากนั้นอาร์ตก็จะแช่ แช่น้ำยากันรานะครับแช่น้ำยากันราแล้วก็แช่น้ำยา เอช บี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับซึ่งเป็นน้ำยาที่ทำให้พืชของเรานะครับเกิดความสดชื่นนะครับอาร์ตก็จะแช่ไว้สักประมาณสิบห้านาทีหลังจากนั้นก็ลงกระถางนะครับโดยจะใช้ดิน คือดิน ที จี เอส Green Soil นะครับผสมกับหินภูเขาไฟผสมเพอร์ไลท์ผสมเลกบอลนะครับในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นอาร์ตก็เอามาอบใส่ถุงแบบนี้นะครับโดยจะมีการเติมน้ำไปในถุงด้วยนะครับทุกคนเนี่ยเติมน้ำเพื่อให้เขาเกิดความ ชุ่มชื่นนะครับชุ่มชื้นในในถุงอบนะครับแล้วเราก็พยายามที่จะไม่ไม่ไปแกะถุงออกดูนะครับเดี๋ยวอาร์ตก็จะอบไว้อีกสักสักประมาณระยะหนึ่งนะครับให้รากเขาเดินดีทั่วกระถางก่อนแล้วค่อยเอาออกจากถุงนะครับปรากฏว่าเจ้าบอนกระดาษด่างของเรานะครับ Alocasia บอนกระดาษด่างของเราก็รอดแล้วนะครับทุกคนสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สั่งเจ้าต้นบอนกระดาษด่างมานะครับอาจแนะนำเลยเนาะถ้าเกิดว่าอาการเขาไม่ค่อยดีนะครับก็ให้รีบรื้อ กระถางออกเลยนะครับแล้วก็รีบแช่น้ำยากันรา นะครับจะบอกว่าต่อให้รากของเขาเนี่ย เหลือไม่กี่เส้นนะครับเขาก็จะเราก็จะสามารถที่จะช่วยชีวิตเขาได้นะครับอย่าให้ปล่อยเขาไว้จนลามไปถึงใบ ไปจนถึงแบบ โคนโคนเขานะครับเดี๋ยวเราจะช่วยชีวิตเขาไม่ทันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มาเป็นประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับเวลาที่เรามีปัญหาในเรื่องของต้นไม้ของเราหรือบอนกระดาษด่างของเราเนี่ยมันมันเริ่มจะมีอาการไม่ค่อยดีแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆทุกคนรื้อกระถางได้เนาะแล้วก็รีบจัดการแช่น้ำยาแช่อะไรให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะช่วยชีวิตเขาไม่ทันเนาะเนี่ยอาร์ตอบไว้ตั้งแต่วันที่ วันที่สี่สิงหาคมนะครับทุกคนเนี่ยอบตั้งแต่วันที่สี่สิงหาคมก็น่าจะได้สักประมาณสามอาทิตย์แล้วละมั้งนะครับประมาณเฉียดๆนี่แหละครับทุกคนเนี่ยตอนนี้เขาก็ออกใบนี้ขึ้นมาแล้วก็ออกหลอดใหม่ขึ้นมาด้วยเนี่ยนะครับ อาร์ตก็พยายามที่จะถ้าอยากดูเราก็เคาะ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 แบบนี้นะครับ แล้วก็ดูว่าเออเขาเป็นยังไงนี่เขาก็มีหลอดมาใหม่อีกแล้วแสดงว่าเขาก็คงจะรอดให้อาร์ตแล้วนะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำไปทำตามได้นะครับการอบ พืชนะครับการอบต้นไม้เป็นสิ่งที่ดีนะครับจะช่วยให้ต้นไม้ของเราเนี่ย รอดแล้วก็ไม่ตายได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีนี้ก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เพื่อนๆชมคลิปแล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ